อ่ะ เรามากินข้าวนะท่าน เออ เออ อ่ะ กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
อีจานจอมา ว่าจะพูดแจ้จะแรงอะไรตัวนะ
แจ้ตัวอ่ะ เอา ก็สัน
ให้ไปส่งนะพูดยังไม่
หน่อยจานนี่
จานนี่
อ่ะ กินข้าวพี่น้องเอ้ย อ่ะ ลองมันก็เอาเบื่อเจียอีกแล้ว
ตัว เอาที่อาญา
มาดึงได้เหรอวะ ของจำไอติมจ้ะ
ได้เลย เพราะว่ามันมีเรียกปะ
เจ้าเจ้าว่าเงี้ย อ่ะ หนู หนู นั่งเก้าอี้นี่ ข้าวเราอยู่นี่
กินข้าวป่านอนศาลานอนวัด
กินกับอ้ายกับนายนี่
อ่ะ
นี่คอย
มา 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 มา
หมุดไหนวะ ไปนั่งตรงนี้ก็ได้
ลองนั่งดอกยืนเอา ถ้านั่งมันบ่พอกัน
แบ่งกัน เอาสมมุตินี่นะข้าวนี่
อีเด โอ้ แก้ว กินแต่แก้วมาดังโพน
แก้วรถมึงจะมีแห้งไปฟัง
มาเด้อเห็นเหรอฮะ มาฮะ
แก้ววัน
เก้าอี้
ยืนเอา ยืนกิน
หมกเขียดหน่อย ยืนกินนะ หมกเขียดหน่อย มีเก้าอี้ดอก หมกเขียดหน่อย
หนูสิตก บัดนึกอะไรแน่ยะ ตัวอะไรขี้เกียจ แบ่งอะไรนะ มาเล่น
ห้ามกดยิบนะ แก้วอย่างเดียว
เอามานะ
นี่ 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 ทำมานี่ นี่ไงต้มไก่
ตื่นได้มาบักแม่เป็นปาตรีเด้อ
ปองก็ไปปาตรีก็ไปปอีเตอร์ แล้วก็ไม่กินจะกินยังหัน
หมกหน่อไม้
นี่ นี่ มีจักเด้อ มาบัง เออ ผักก็บ่ได้เอามา
เจ้าก็บ่ได้เอามาผัก
เอาสองเฒ่าไปกินข้าว
แอบดู
พ่อมาเอาเรื่องยอดบ้านเฮา
ไม่บ้านเฮา
เขาเออปาน
อันนี้แจ่วแซ่บ
เออ เขากินแล้ว มีไผ
ว่าพากันกินเหล้าสองเฒ่า
หวาน นี่เขาเอิ้นหยัง
มันปง
มันอยู่ในป่าน้ำๆ หั่นล่ะ
ที่มันมี
น้ำมัน
ปงกระป๋อง
ภาษาลาว
แม่นน่ะ ภาษาโซ่นี่ ที่มันมีน้ำๆ หรือไม่ใช่น้ำที่มันเป็นฝอยๆ ออกมาน่ะ น้ำเนี่ย น้ำบ่ เป็น
เขาให้แล้วลังปงกระป๋อง
ปงกระป๋อง โซ่ให้ปงกระป๋อง
มึงก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษสิ
สับๆ เลยสาย
มันเหมือนเผือกอะนะ มันสายเดียวกันกับเผือก
มึงไม่เคยกินเขียดเหรอ เอฟซี
9 โมงแล้วหิวข้าว
สั้น ขอถุงหิ้วหน่อยเด้อ
เอาโลด
เบาหวานขึ้นแล้ว
เอาหมกเขียดหน่อย
เอามา เอามาหมกเขียดหน่อยอะ
เบิ่งหน้าแน่ ขี้ลาย
อีกแล้ว อีกอ่ะ
ใส่น้ำตาล
แซ่บ
กินแต่กิน
แซ่บ แซ่บขนาด เออ
อันนี้แบบไข่มดแดง ใส่ผักหวานบ่ แน่หมดเลยเด้อนี่
บินที่ทุ่งทุกโลเด้อ
บาทุ่ง
เออ ประวัติก็แยก
หักเลยไม่ได้กับห่อยื่นนะ
เออ
แน่นอน
อันนี้ก็มาห้าง
แน่นอน
เบิดวัดคุ้มนะ
เขียดน้อย
อะไรมุดไฟฟ้าไว้ มุดไฟฟ้าเกี่ยวมาวัด
เอามุดไฟเปลี่ยนรอย เบื่อยี่เรานุ่งนัก เปิดเรื่องอะไรแม่ปัจจัยไปละเลยเจอ
เลยพูดพระมาพระจะได้เป็น
อีกเรื่องเก้าอี้หน่อยเด้
เก้าอี้นะ
คือบ่จะบ่ซื้อเอาทุกอย่าง 10 บาท มันแพงบ่
อยู่ได้ทุกอย่าง 10 บาท
ว่าพื้น
อีบ่ร้านกี่หรือบ่
ร้านทุกอย่าง 10 บาท
อีบ่ร้านกี่แหละ
เก้าอี้เหมือนกัน
เอาไม่ตัดทุกอย่าง เอาไม่ตัด 10 บาท เออ อันนี้โห ทุกอย่าง 10 บาท บ้า ว่าเขาจะช่วยเรา
ก็ต้องว่าบางอย่าง 10 บาท 9 บาทเนาะ
มันบ่ได้อันมาขาย 100 เดียวคือกัน แต่ร้าน
อันมัก อันมักตอบบอกกระยากระยาช่วยแล้ว
แล้วมีเงี้ยยังเป็นยังกระยาเนาะ เออ อันไม่เกี่ยว
ไอ้อันลุงส้มเรื่อง
โลกก็มีนะ ขอบักแตงนะ อันบักแตงนะ เอาแบ่งเอานะ
ช่วยมันแต่งบักอันไหน
นี่ล่ะ
โอ้ อีเย็นไหน โอ้ สมบูรณ์ เมือง บ่าวบ้านจ้อนไป ว่ามืดปั้นบ่าวบ้าน เกิดปั้นบ่าวบ้าน
เอาลูกนี่มียาพักกี่ก้อนแม่เก๋
มันมีอาหารอัน
ฮะ
นี่มันกินเนี่ย
ผัดกะเพราเอาไหม
เออ ข้าวเจ้าก็มีนี่ ผัดกะเพรา
เนี่ย
โอ้ย นางงาม อย่าหนู หนูจะลง มันยากเหรอ
ยากเหรอ
เขาเบิ่งกันท่วมเลยนะทีนะ แม่น้ำเฮียมาเจียนะ
แกงปลาค่อเนาะ โอ้
เนาะนี่พง
เอาละ เอา
แล้วนั่นที่ยังเดอะ บังเดอะ
เอา
ไปมีเสียราตะกี้
บ่มี มีมาเมาะบ้อง ที่มาดามเจ้าเมาะบ้องอย่างเดียว
<laughs>
อันไหนอะ ได้ นี่ ขอบคุณค่ะ เอาเจ้าพะโล้มาไข่พะโล้อะ
มันนั่งไหน
มาหุ้มไข่พะโล้ เจ้าพะโล้อะ
เออ บาย
อยู่นี่มันก็ไปวัดพุทธก่อนแล้วบัดนี้ ไปสร้างศาลาอยู่หุ่นนี่บัดนี้ มีสองวัด
แม่นแหละ
มาใหม่
นายจะเอาเหล็กไปเลยติ
บ่วัดตัว บ่สำเร็จ วัดอยู่วัด
นั่ง นั่ง
อยู่วัดใน
ว่าเรื่องอุ้ยไว้ล่ะ
เออ ขั้นตอน
ยันว่าเอารถกระบะแก่เหล็กไปเลย แล้วก็จะ
ไอ้อีซาเล้งแล้วอยู่อีกกระบะ
เพิ่นยังบ่อยู่ไปแก่ดอกก็จะลักบ่
ที่มันเคยอีกกระบะแก่เหล็ก
พูดบ่
เออ มีแต่ซาเล้ง
ใส่โลบาแหละ
เออ แล้วเดือดอยู่ตะเกียบบ่เดือดปึ๊ดเด้อเนาะ
ไปแตะตรงมันยึดอย่าง
เปิดการไฟฟ้าไว้ล่ะ
ก็เปลี่ยนจากแอมไปเลย
เพราะนากินก็จุกแมงมุมบ่อีกได้อะ
เผ็ดๆ
จะเที่ยง ทะเลหรือตีน
อะไรก็ได้
กับป้านี่นะ ธรรมดา
โอ้ มักตีนแล้ว
อะไรก็ได้ อะไร แล้วแต่ไม่เมตตา
ทะเลให้หนูหน่อย ทะเลอะเขาซื้อ ถ้าธรรมดาแหละ
เอาว่าถ้าทะเลเสียตังค์ ธรรมดาแล้วไม่เสียตังค์ ธรรมดาก็ได้ เออ ดูที่ละ
บักผู้ชาย
เออ อันงก ธรรมดาก็ได้ ไม่เสียตังค์อันไป
เสียตังค์
ถ้าทะเลไปเสียตังค์
จะก็แปะกระเบื้อนฝา
อีมาดามน่ะก็โทรจันจะสิบสายมาให้ ยมมากันในโพอันไปตะมอบิน ไปเพียงก็ปอวัดโตนั่นนางก็ปอถวายพระนะ ก็มาว่างก็พระพยักมาสนามบิน เออ มาบันรอนโบโต โบโตก็โทรมาบน แบบนี้เอามานั่ง
แบบนี้แล้วนะ เรื่องเล็ก อ๋อ เมื่อเป็นครัว
ไปสมัครไง บ่แนบบ่ตู้จะโทรจะจารวัน
แสดงว่าเพิ่น
บ่บุญลบโบจี
เพิ่นรักกุฏิจะเพิ่นขึ้นนอนกุฏิแล้วบัดนี้ บ่ได้นอนกุฏิแล้วบัดนี้
อากาศแบบตื่มให้ใครดอกนอนกด ถ้าว่างกี้ละบาดโอ้ โอ้โห โอ้ย
แซ่บจังเลย ดูวิจารณ์เขา
จะทำเหรอ
จะเราติดลูกติดร่องมึงนะ เยอะเยอะเลย เดี๋ยวญาคูด เดี๋ยวถวายญาคูใจของหมด
หั่นเด้น่ะ ขวดใหญ่เด้
เยอะ
ขวดมันร่อนมาหั่นเด้
กินของหวานถูกไหม
เพิ่มประมาณเนาะ
เนี่ย นั่นทุกจุดตอนนะ
หวานตะเวนแล้วนี่แหละ
มีอุ้ยเสียแล้ววะ
ใกล้สะอาดก็ไม่รู้
ถ้ามืดไม่เที่ยงหรือเอิ้นบื้นนะ ถ้ามืดนมไม่สงบ
ชาวบ้านมุดก็มุดจะรู้เอง
นมไม่บื้นนี่เอิ้นถ้าบื้น
เลยอยากไปไหนอ่ะ
บ่เหมาะ
มาดาม ก็คือมาบึกก็ แต่ว่าจะเนินห่วงเหรอ
ไอ้เจ้าดอกที่มันอยู่ดิ
ฮะ อยู่นี่มกคิดน้อยนี่
ก็เจอละบ่า
เงินบ่เจาะเนาะ
แหละเมื่อเสียดอกดงสู่อะไรยังยังคนมา
กูแลกูเลยเจาะยากอะ
เออ ฟังหน้าดอกมียังขนาดน้องอ่อนยัง
ยังก็แม่ยายบิ่งดิเรา
ยาคูจอดสวด ปะลุกเทียบเทียบแล้วเนาถึงเลยอายุ
ปกติไม่เบื่อดอกเนาะ
แล้วมันก็มีทางหลีกเลี่ยง ทำบ่มาก็ต้องเอายาคูไปสวด เฮ็ดพระทำบุญตามปี
เพราะมีเนี่ยเร่ง
ไหนล่ะ ไม่ต้องกี้ กินยังไงนะ
เออ พุ่มแหละแหละ
บลูกเลย
ลูกเกียร์
เนาะ เราเดินจงกรมตะกี้นะ ตามมองเดินจงกรมเลย มองอะไรตึบอยู่
เราสมาธิมันบืนเลยตะ อยากให้เลยแปะได้
ไปเลย
ดูก็มุยรู้ให้
เดี๋ยวนี้ได้อยากมุดนะ
นี่ระเบิดตายโหง ฝั่งนี้ตบเผาตบปังหัน
เร็วบัดเร็วก็คือทางเนาะ
แน่นเมื่อน้ำมันน่ะ ฟังมัน
โอ้ มืดป่าเลย
โล่งเด้อ เนาะ อะไรก็ขนาด
เฮ็ดทางเฮ็ดเทิงอยู่
บ่ เขาจกกั้นไว้คือบ้านเฮาหั่นนะ
ถ้ามีโดจะลามเขาสวด
เขาก็ล่ำเข้ามา เขาก็เลยจกอ้อม
น้ำอะไรอะ ดอกขวดเด้อ
บ่แม่นน้ำอันเย็นหยาดอะไรบ่
บ่ได้ หั่นแล้ว
น้ำเฮาได้น่ะ เบิด
ขวดเด้อ
เจาะเด้อ แล้วมาดำ
น้ำก็ร้อนขนาด
เออ ก็เลยเดอะเรียนผง
น้ำนี่ก็ร้อนนะ เคยกินนะ
มาดามหรือไปมาดำ
มาดำ
แล้วแต่ผู้จะโอน
ก็นั่นน่ะ เราก็นำนะ ก็ได้มาดำ
แล้วแต่ผู้จะโอนไป
เนี่ยฟังอีกเรื่องไม่ไปอีปันมาดำ
มาดำยังว่า เออ โซอีกทีนี่ก็ได้ นี่น่ะเอิ้นมันนะ
หมอ เดี๋ยวจะหมอนะ
เรียนไหน ก่อนก็วัดพระเทพเนี่ยเด้อ เงินเยอะแยะ แม่วัดสวย บ่ว่ามีแต่แม่นางน้อยหั่นแหละ เราวาดเป็นงาม เอามึงวาดบ่เป็นหะ มึงวาดงามได๋ แซงความมันแซงเรียนอันนะ เรียนหนังสือบ่เป็นปานใด แต่วาดรูปนี่โคตรสวย
ความสามารถ
มันหันวาดรูปหันได้หมด มันหันงาม เออ นี่แหละเด้อ
วาดให้ทุกครั้งเนี่ย
จนจะบ่มี
เอาเว้าถือว่าหมู่แม่หันน่ะมีแต่อีนี่หันวาดเก่ง หันวาดงาม มันสู้อีในดอก มันเรียนหนังสือเก่งเนาะ
เปลอขนาดนี้อีก
เออเลย เป็นโตขนาดได้หันเลย
โอ้ โตสเปโตอะ
ไหนแหละ
เปลอเด้อ เปลอโกกะเนี่ย
เนี่ย เป็นจังไดเนาะ หมู่กันเลย
ซุมื้อก็ยังโกงคือเก่าหั่นล่ะ
คือเก่า แม่น มันแฮงหนักกว่าเก่าอีก
แต่ว่าก็ไม่ค่อยอยากศึกษา
ก็ย่านนะ
เนี่ยให้มีส่วนมากที่เป็นท่านได้
อีปึก อีปึกเนี่ยก็ไม่ธรรมดา เป็นสถานซื่อ
บ่ซ้ำซื่อ
สมปึก หัวดี
เออ แต่หมอแล้ว ของเฮาขนาดได้ของเฮาแล้วซอกขนาดเนาะ
เอาแม่ไม่ใช่แม่ได้เหรอ
ไม่ใช่
แม่น้อยลูก
แม่น้อย
ยังไม่อั้น อั้น
มาเจ้าเลยนะ
เราไม่เจ้าก็ไม่ซับหัวหรอก
พระอาจารย์ไป ให้นะเจ้าตัวมาเลย วัดเลขนี้ก็เลยใช่
เจิ้งแสนพวงพวงเลยแม่นี่แหละ เบิด 10 บาทก็อีก
เรื่องมาดังลงจันทร์เติงเบอร์
ต้องไม่ระบอก
ไม่แม่นให้เป่าไหน เปิดทีนี้ ให้เปิดทีนี้ ให้มันเส้นดีจะให้จูแล้วให้เป่า
ครับขึ้น ไอ้ที่
3942 เด้อ ตัวเลขเด้อ
สาธุนะเนาะ
ให้จูแล้วให้เป่า ไปตีน ตีนข้างพ่วงเฮาที่ไหนไป เดี๋ยวจะเข้าคุณพวกไป เลขล็อกไปเด้อ ไป 562 ไปที่
งวดที่แล้วเลขเนาะ 563 มางวดนี้ 562 หาไป
เอาทองปิ้นกลีได้ โทรโบได้ เข้า เร็ว นั่งไหล
นี่